ขอความสงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่าน ถ้าถามว่า เปรตคืออะไร สิ่งที่เรียกว่าเปรต มีอยู่สองความหมาย คือเปรตในภาษาคน และก็เปรต ในภาษาธรรม คำว่าเปรตในภาษาคน ก็หมายถึงเป็นเมืองเมืองหนึ่ง และจะไปเกิด ในเมืองเปรตนั้นได้ ต่อเมื่อตายเสียก่อน ในชาตินี้เป็นคนเห็นแก่ตัว สร้างปัญหาให้กับสังคม พอร่างกายนี้ตาย ดวงวิญญาณออกจากร่างกาย แล้วก็ล่องลอย ไปเกิด เป็นเปรตในเมืองเปรต นี่เรียกว่าเปรต ในภาษาคน ทีนี้คำว่าเปรต ในภาษาธรรมนั่นคืออะไร เปรตในภาษาธรรม ก็หมายถึงภาวะของความโลภ จิตใจที่โลภ จิตใจที่หิว จิตใจที่กระหาย ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ นั่นคือภาวะของความเป็นเปรต ในภาษาธรรม เขาเขียนไว้เป็นปุคลาธิฐานตามขวาผนังโบสถ์ ลักษณะของเปรต ปากเล็กเท่ารูเข็ม ท้องโตเท่าภูเขา มือใหญ่เท่าใบตาล กอบโกย ไม่รู้จักพอ ก็หมายถึงภาวะ ของความโลภนั่นเอง ทีนี้ก็เขียนไว้เป็นปุคลาธิฐานอีกว่า เปรต ที่อยู่บนวิมาน ก็มีเหมือนกัน เรียกว่าเวมานิกเปรต คือหมายความว่าคนที่มีทรัพย์สมบัติ มีตึกบ้านช่องมากมาย ฐานะดีร่ำรวย ด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ถ้าหากว่าจิตใจถูกครอบงำอยู่ด้วยความโลภ แสดงว่าบุคคลผู้นั้นก็ตกอยู่ในภูมิของเปรตเหมือนกัน ทีนี้ก็เขียนไว้เป็นปุคลาธิฐาน ว่าพระพุทธเจ้าในเสด็จไปโปรด ในภูมิของ พวกเปรต พระองค์เสด็จไปโปรดในปาง ให้บริจาคทาน นาสอนพวกเปรตให้รู้จักบริจาคทาน คำว่าพระพุทธเจ้าในความหมายนี้ หมายถึงพุทธภาวะ คือความสะอาด ความสว่าง ความสงบ เมื่อใดเราเกิดความคิดที่จะ บริจาคทาน เกิดความคิดที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แสดงว่า พุทธะ ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วในจิตใจเรา แล้วภูมิของเปรตคือความโลภ ก็จะไม่เกิดขึ้นมา ท่านอาจารย์พุทธทาส พูดไว้สั้นๆว่า จิตที่คิดจะให้ย่อมสบาย กว่าจิตที่คิดจะเอา จิตที่คิดจะให้นั่นแหละคือพุทธะ จิตที่ คิดจะเอานั่นแหละ คือภาวะของความเป็นเปรต การพูดธรรมะ สั้นๆ ก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ